รีบดูด่วน วิธีขอดูยอดเงินสด ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ดูไว้จะได้ไม่พลาดรับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เช็ควิธีขอดูยอดเงินสดดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เมื่อรัฐบาลโอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้ถือบัตรจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านราย และกลุ่มเปราะบางอีก หนึ่ง ล้านราย ชัดเจนแล้วว่าแจกเงินสดดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินคือกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านรายดังนี้ หนึ่ง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านราย สอง กลุ่มเปราะบางผู้พิการจำนวน หนึ่ง ล้านราย โดยรัฐบาลจะโอนเงินสดเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนสำหรับผู้ได้รับสิทธิ และโอนเงินพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้พิการ หนึ่ง ล้านราย ตามไทม์ไลน์ที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ปาฐกถา วิสัยทัศน์ประเทศไทย Vision for Thailand จัดโดย Nation Group ว่า กลุ่มเปราะบางทั้งสองกลุ่มคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และกลุ่มคนพิการ รัฐบาลจะโอนเงินสดในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และกลุ่มเปราะบางผู้พิการ สามารถเช็คยอดเงินสดเข้าในบัญชี โดยสามารถทำตามขั้นตอนดังนี้ ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ใส่รหัสผ่าน หก หลัก เข้าหน้าเมนูหลักแล้วให้กดปุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากตู้ เอ ที เอ็ม ที่ไม่มีปุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่สามารถทำรายการต่อได้ ต้องหาตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยตู้อื่นแทน จากนั้นกดปุ่ม ขอดูยอดวงเงินเหลือ เพื่อตรวจสอบว่ามีเงินโอนเข้ามาหรือไม่ และเหลือยอดเงินที่สามารถกดได้เท่าไหร่ หน้าจอจะแสดงยอดเงินคงเหลือที่ใช้ได้ โดยระบบจะถามว่า ท่านต้องการบริการอื่นอีกหรือไม่ หากต้องการถอนเงินให้กดปุ่ม ต้องการ ระบบจะกลับมาที่หน้าเมนูหลักอีกครั้ง หลังจากนั้นให้กดปุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซ้ำ กดปุ่ม ถอนเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนและกดปุ่ม ถูกต้อง จากนั้นจะได้รับเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม หรือค้นหาจุดบริการตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยเพื่อขอดูยอดเงินเข้า ต่อไปวิธีเช็คเงินเข้าสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้พิการที่ผูกบัตรประชาชนพร้อมเพย์ดังนี้ ผูกบัตรประชาชนผ่านพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หลังจากนั้นนำ เอ ที เอ็ม ที่ผูกกับพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เข้าหน้าเมนูหลักแล้วให้กดปุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากตู้ เอ ที เอ็ม ที่ไม่มีปุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่สามารถทำรายการต่อได้ต้องหาตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยตู้อื่นแทน จากนั้นกดปุ่ม ขอดูยอดวงเงินเหลือ เพื่อตรวจสอบว่ามีเงินโอนเข้ามาหรือไม่ และเหลือยอดเงินที่สามารถกดได้เท่าไหร่ หน้าจอจะแสดงยอดเงินคงเหลือที่ใช้ได้ โดยระบบจะถามว่า ท่านต้องการบริการอื่นอีกหรือไม่ หากต้องการถอนเงินให้กดปุ่ม ต้องการ ระบบจะกลับมาที่หน้าเมนูหลักอีกครั้ง หลังจากนั้นให้กดปุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซ้ำ กดปุ่ม ถอนเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนและกดปุ่ม ถูกต้อง จากนั้นจะได้รับเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม